สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้แมนใบหยกอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับมาดูหอมปทุมของ พี่สุเทพนะครับวันนี้ฉีดกิ่งทองครับอายุข้าวหกสิบวันแล้วนะครับดูครับแน่นไปหมดแล้วครับพี่น้องครับ แต่ก็ดีตอนนี้โดรนกำลังผสมกิ่งทองอยู่นะครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้บินแล้วบินแล้วกำลังบิน ไปแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนแปลงนี้ข้าวดีด เยอะนะครับ เกี่ยวเสร็จพี่สุเทพก็ใช้เทนเดอร์เนี่ยแหละครับหมัก ไว้สองสัปดาห์นะครับแล้วก็มาปั่นมาย่ำชักร่อง รูปเทือกแล้วก็หว่านข้าวครับ นี่ดูเอาครับพี่น้องครับใบเขียวใบตั้งกวดนะครับอายุได้สิบแปดวันหว่านแร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ แล้วก็พ่นกิ่งทองครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับพี่น้องครับพ่นกิ่งทอง ใบหยกรอบสองวันไปแล้วตอนอายุห้าสิบห้าวันครับ นี่ครับ พาเดินดูรอบๆครับพี่น้องครับ ข้าวดีดหายไป แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับดูโหแน่นมาก นะครับแต่กอดีมาก ไม่มีร่องแดนเลยครับพี่น้องครับ ปกติข้าวหนาๆอย่างนี้จะมีพวกหนอนกอชีวขาวนะครับกวน แต่นี่มีครับแต่ว่าน้อยมาก ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยครับพี่น้องครับฉีดแต่กิ่งทองอย่างเดียว นี่ครับพาเดินดูรอบๆเลย ล้อม ข้างๆเนี่ยล้อมรอบไปด้วย ป่าอ้อยนะครับคือไร่อ้อย นะครับ นี่ดูครับพี่น้องครับโอ้โหแน่นตึ๊บ นี่ครับ นี่คือผลงานที่ชัดเจนนะครับ ของสามเกอร์หนึ่งเริ่มต้นจากการหมักเทนเดอร์เพื่อย่อยสลายข้าวดีข้าวเด้งวัชพืชต่างๆแล้วก็หว่านแร่ภูเขาไฟใบหยกแล้วก็พ่นด้วยนาโนเอนไซม์กิ่งทองครับพี่น้องครับ นี่ครับเขียวทนเขียวนานใบสากใบตั้งใบหนาแมลงไม่กวน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ